พี่น้องคะ เมื่อนี่ คนสำคัญมาเบิงบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายรินอดลอกบ่ได้พี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะ เพิ่นก็มา เบิ่งบ้านเบิ่งซองแล้วพี่น้องค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้ ยายรินก็ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นแล้วพี่น้องจ้า อืมเดี๋ยวยายรินก็สิมาเว้าให้ฟังยาวๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ จวดๆอีกแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิเป็นคลิปยาวๆให้พี่ให้น้องฟัง มาอัปเดตเรื่องเจ้าของบ้าน landlord ให้ฟังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายรินได้พบพ้อ landlord แล้วได้พบพ้อเจ้าของบ้านแล้วค่ะเป็นผู้จังใดเพิ่นเว้าอีหยังแหน่ยายรินสิมีโอกาส อยู่บ้านหลังนี้ได้ ยาวนานส่ำใดยายรินก็สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเป็นการแบ่งปันประสบการณ์การ เช่าบ้านอยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นจังใดเพิ่นมีความเมตตากรุณาเฮาได้มากน้อยส่ำใดเนาะค่ะเนาะซึ่ง title วิดีโอนั้นยายรินก็เอาให้เบิ่งแล้วถึงบ้านที่ <laughs> ที่เหตุผลที่เพิ่นมาเบิ่งมื้อนี้ เพิ่นมากับมิสเตอร์ลี่ ที่เป็นเจ้าของบริษัทที่รับซ่อมแซมทุกสิ่งทุกอย่าง ในบ้านเช่าในกอสปอร์ตซึ่งเป็น เป็นเทิง ลูกจ้างนายจ้างซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะซึ่งบ่ว่าสิเป็นบ้านเช่าหลังใดเออเล่าก็สิจ้างบริษัทของคุณลี่นี่เป็นผู้เบิ่งดูแลทุกสิ่งทุกอย่างซ่อมแซมทุกอย่างนะคะมื้อนี้เราก็มานำกันกับคุณลี่พี่น้องจ้า ยายรินบ่เคยพ้อผู้ใดผู้งามปานนี้จักเทื่อยายรินเข้าใจว่าเราสิเป็นอ่า landlord นี่เราสิเจ้าของบ้านนี่เราสิเป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเฒ่า หนวดเข้าคึมสมภูห่างต่างมีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เป็น millionaire นั่นล่ะพี่น้อง จ้า landlord ยายรินนี่แล้วก็เป็น millionaire นั่นล่ะพี่น้องแต่ภาพพจน์ที่ยายรินคิดไว้กับรูปลักษณ์ความเป็นจริงของเรามันคนละคนกันพี่น้องค่ะ ค่ะเปิดประตูมาเคาะประตูป๊อกป๊อกยายรินก็เปิดประตูต้อนรับเนาะค่ะเนาะ come in come in please เออยายรินก็ยิ้มแย้มแจ่มใสใสซึ่งบ่ว่าสิเครียดหรือบ่เครียดเป็นยังไงยายรินสิยิ้มต้อนรับผู้คนซะก่อนนะคะเบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายเพิ่นก่อนค่ะพี่น้องตะลึงค่ะผู้ดีตางามสูงขาวยาวอาดหลาสมกับเป็นฝรั่งผู้ดีอีหลีค่ะอ่าก็ทักทายตามมารยาทเนาะค่ะเนาะค่ะเราก็เราก็บ่เบิ่งคือจังคนยิงยโสตามที่ยายรินได้ยินมานะคะในสายตาของยายรินเพิ่นก็เป็นคนที่เว้ามารยาทดีอ่าหลายๆค่ะ แล้วก็ เออเราก็เข้ามาเบิ่งว่าเออหม่องที่สิซ่อมหม่องมันแตกมันพังนี่ฉันขอโทษเด้อที่ที่ฉันติดต่อหาเธอช้าเพราะว่าฉันกับมิสเตอร์ลี่นี่กว่าจะได้คุยกันกว่าจะได้เห็นกันกว่าจะได้มาลงมติกันนี่ฉันก็ยากเพิ่นก็ยากก็เลยบ่ค่อยได้อ่าตอบอีเมลเธอหรือว่าเฮ็ดอีหยังที่มันควรที่สิเร็วกว่านี้ซึ่ง อ่าฉันก็เข้าใจดี เออเพิ่นก็ว่ากับยายลินสิเนาะยายลินก็ว่าฉันก็ขอโทษคือกันที่ส่งอีเมลหาคุณแบบนั้นแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจเนาะว่าฉันจ่ายค่าเช่านี่เดือนหนึ่งเกือบพันปอนด์ฉันก็อยากอยู่บ้านที่อ่า มีการซ่อมแซมดูแลให้ดีเพราะนี่มันเป็นบ้านของเจ้าบ่แม่นบ้านของข่อยถ้าเจ้าเช่าผู้อื่นอยู่เจ้าก็ต้องรู้ว่าข่อยรู้สึกแบบใดเออยายลินก็เป็นคนบ่ย้านคนพี่น้องย้านอยู่เรื่องย้านน่ะแต่ว่า เราไม่ได้ขอเขาอยู่ฟรีเราจ่ายทุกบาททุกสลึงดังนั้นแล้วยายลินคิดว่าสิทธิ์ของยายลินที่สิเว้าตรงจุดนี้มีนะคะเราก็บ่ได้เว้าเพื่อทำลายผู้ใดถ้าเพิ่นสิผิดใจก็เรื่องของเพิ่นค่ะเพิ่นก็สิบ่กล้าไล่ยายลินออกดอกเพราะว่าคนอยู่นี่สิไล่ไผออก อันจังใดจังหนึงนี่หาเหตุหาผลยากเติบอยู่พี่น้องค่ะเพราะว่ายายลินก็บ่เคยสร้างค้างค่าเช่าเนาะค่ะเนาะค่ะเราก็ว่าอืมผมก็สิได้ซ่อมแซมอันใหญ่อยู่ดอกเท่าที่เบิ่งมานี่หลายปีแล้วก็มีปัญหามาโดนแล้วล่ะหม้องนี้แล้วน้ำหม้องนี้มันเคยรั่วจักเที่ยบ่ตั้งแต่ซ่อมให้ สองสาม ปีที่แล้วลินก็ว่าบ่รั่วดอกทุกอย่างโอเคดีอยู่มีแต่หม้องนี้ล่ะที่ ที่ฉันรู้สึกว่าฉันบ่ค่อยโอเคแม่นอยู่มันบ่แม่นบ้านของฉันแต่ว่าฉันเช่าอยู่ฉันก็อยากอยู่แบบ บ้านที่สวยงามเนาะเออฉันก็จ่ายแพงอืมยายลินก็เว้าตรงๆจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้ไอ้เตาอบเอ้บ่แม่นเตาผิงน่ะ ยายลินก็เอาให้เพิ่นเบิ่งเด้ค่ะยายลินบอกว่าสิเป็นไปได้บ่ว่าเจ้าสิหาอีหยังมาปิดให้ฉันเป็น เอ่อกิจจลักษณะบ่แม่นฉันเอาแผ่นไม้อัด เศษๆห่างๆมาปิดแบบที่เจ้าเห็นนี่เพราะว่าเวลาหน้าหนาวฉันเปิดฮีตนะค่าไฟฉันมันแพงเออความร้อนความเย็นมันเข้าออกได้เออเอ้าเตาอบหม้องนี้เตาผิงหม้องนี้ฉันเฮ็ดไว้ถ้าให้อัน ก่อไฟได้ล่ะว่าซั่นก็ฉันบ่ได้ใช้นั่นเด้ ค่าไฟก็แพงซื้อฟืนมาสุมก็แพงเออฉันใส่เตาอบเอยเตาผิงนี่แค่ปีแรกที่ฉันย้ายเข้ามานี่เพราะว่ามันมีฟืน เหลือจากคนเก่าที่เซาอยู่แล้วมันก็เป็นปีที่หนาวมากๆแต่ปีถัดๆมามันก็บ่หนาวปานใดฉันกับลูกก็พออยู่ได้แล้วฉันก็ปิดแบบที่แบบที่เจ้าเห็นนี่คันเป็นเป็นไปได้นี่เจ้าสิปิดให้ฉันได้บ่แต่คันมื้อใดมื้อหนึ่งฉันย้ายออกไปแล้วเจ้าสิเฮ็ดแบบใดก็เรื่องของเจ้ามันเป็นบ้านของเจ้าแต่ณตอนเนี่ยฉันขอให้ปิดแบบถาวรแบบ แบบอ่าถูกกิจลักษณะให้ฉันได้บ่เออยายลินขอเด้พี่น้องให้บ่ให้อีกเรื่องนึงแต่ว่าก็ขอล่ะเออสิหนีไปอยู่ไสอย่างหน่อยยายลินก็กล้าเว้ากับเพิ่นหม้องนี้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวผมสิพิจารณาอีกเที่ยนึงว่าซั่นพี่น้อง การสิเปลี่ยนแปลงอีหยังให้เฮานี่ก็ยากแน่อยู่เด้ฝรั่งตานำเข้านี่ ค่ะเราก็ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งสวนหลังบ้านหรือว่าเบิ่งประตูเข้าออกทางหลังบ้านได้บ่อีโลโอ้ยมันเป็น property ของเจ้า มันเป็นบ้านของเจ้าย่างอยู่หม่องใดเจ้าก็ย่างโลดเจ้าก็เบิ่งโลดเออโอ้ยยายลินก็ย่างนำต่อยๆคือกันแหล้วพี่น้องจ๋ายายลินก็บอกว่า เออ นี่ประตูหัวหม่องนี่ทางออกทางเข้าปกติฉันจูงจักรยานเข้าออกหม่องนี่แต่ว่าฉันต้องเอาจักรยานจอดไว้ในบ้านเพราะว่าประตูนี่มันเข้าบ่ได้เจ้าก็สิเห็นเนาะสองสามปีที่ผ่านมานี่เพื่อนบ้านจอนนี่นี่เขาสิซ่อมแซมให้ฉันมาตลอดซึ่งมันบ่แม่นหน้าที่ของเขาเออผมสิเปลี่ยนให้อยู่ครับผมสิเปลี่ยนให้อยู่แต่ว่าก็ต้องรอแหน่จักหน่อยเด้อเอ้ยรอมานี่หกปีแล้วเออสิรอต่อไปกะเจ้าสิซ่อมก็ซ่อมบ่ซ่อมก็เรื่องของเจ้าเออยายลินก็คือสิไปเวินเบิดเวินเบอร์แล้วพี่น้องค่ะ ค่ะ อู้ บทสนทนากับเพิ่น นับช่วงนี้ไปยายลินน้ำตาสิไหลแต่ว่ายายลินกั้นไว้พี่น้องกั้นไว้บ่แสดงความอ่อนแอให้เพิ่นเห็นหนึ่งเขาไม่รู้จักเราสองเราเป็นผู้เช่าสามเขาเป็นเจ้าของบ้านเจ้าสีจ่ายบ่จ่ายเออเจ้ามีแฮงใจเจ้าอยู่ไปเจ้าบ่มีแฮงใจเจ้าก็หนีเออมีเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะไม่มีความยืดหยุ่นค่ะในที่นี้ ค่ะยายลินก็เลยถามเล่าว่าคำถามที่สำคัญที่สุดที่อยู่ในใจยายลินค่ะ อันเจ้าสิขึ้นค่าเช่าอีกบ่หรือเจ้าสิยั่งอยู่แค่เก้าร้อยห้าสิบนี่ ผมก็สิได้ขึ้นคือเก่านั่นล่ะแต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบ่ได้เป็นผู้จัดการเด้เออถึงผมสิมี property ให้เช่าแต่ว่าผมโยนอ่า property ของผมนี่ให้ทางเอเจนซี่เขาดูแลเขาเป็นคน organize ดังนั้นค่าเช่าสิขึ้นบ่ขึ้นนี่มันสิขึ้นทุกๆปีซึ่งคุณก็รู้ดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างของมันแพงค่าใช้จ่ายทุกอย่างแพงหมดอย่างเช่นซ่อมแซมบ้านนี่ทุกอย่างนี่ผมก็ต้องจ่ายคุณลี่เด้ เอาฝรั่งเว้าจังซี่ก็เป็นติ ยายลินก็บ่ปากเด้แต่ว่ายายลินคิดในใจเอ้า ถ้าเธอบ่ซ่อมบ่แซมเธอก็สิปล่อยบ้านเธอฮ้างจังซี่บ่เธอสิ treat ฉันแบบนี้บ่คือในใจแต่ว่ายายลินก็บ่เว้าดอกพี่น้องค่ะในเมื่อเขาเว้าออกมาจังซั่นเฮาสิไปต่อต้านเขาเพื่ออีหยังแต่ในใจยายลินนั่นบ่โอเคแล้วพี่น้องจ้าบ่โอเคแล้วอืมหลังจากเราเว้าผ่านไปเรียบร้อยแล้วเราก็เลยบอกยายลินว่า ผมเอาหม้อเอาบ้านหลังนี้เข้า mortgage อีก remortgage ซั่นเอ้ายายลินว่าเอ้าสองสามปีที่แล้วเจ้าก็ remortgage บ่แม่นเหลือ เออ แล้วบัดนี้เจ้าก็สิขึ้นค่าเช่าอีก ฉันคิดว่าคันเจ้ายังอยู่แท้เก้าร้อยห้าสิบฉันยังพอไหวอยู่ แต่คันเจ้าขึ้นหลายกว่านี้อู้ฉันก็คือสิอยู่บ้านหลังนี้ได้แค่อีกปีเดียวเท่านั้นล่ะ เออเจมเอ้ยเออเราซื้อเจมพี่น้องค่ะเราซื้อเจมค่ะ กะสิให้ผมเฮ็ดจังใดในเมื่อธุรกิจบ้านเช่าทุกสิ่งทุกอย่างอ้อมข้างอ้อมแอวมันก็ขึ้นราคาเบิด ผมก็ต้องไปตามท้องตลาด เออ อันนี้ยายลินก็เข้าใจนะคะสำหรับคนเฮ็ดธุรกิจเนาะแฮงมาเอาบ้านหลังนี้เข้าธนาคารรอบที่เท่าใดยายลินก็บ่รู้เพราะว่าตั้งแต่ยายลินอยู่บ้านหลังนี้มาหกปีนี่เพิ่นเอาบ้านหลังนี้ไปเข้าธนาคารเพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนไปเฮ็ดธุรกิจแนวอื่นในรอบนึงแล้ว แล้วเราบอกว่าปีหลังปีหน้านี่ปีหน้านี่แหละเราสิเอาบ้านหลังนี้ไปเข้า mortgage อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเอาเงินออกมาหมุนไปเฮ็ดธุรกิจแนวอื่น ดังนั้นแล้วค่าเช่าบ้านผมก็สิขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ฟังมาฮอดหม่องนี้แล้วน้ำตายายลินสิไหล พี่น้องจ๋าอดไว้ อดไว้ค่ะ สิบ่ให้ให้ฝรั่งเห็น สิบ่ให้เขาเห็นความอ่อนแอเป็นเด็ดขาด เออ อยู่บ่ได้บ่มีปัญญาเซายายลินก็สิออกไปเซาหม่องอื่นอยู่ เออ ต่อให้ฮักบ้านหลังนี้เท่าไรก็ตามสร้าง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานี่ มันไม่สาไม่สามารถ control ได้ ปล่อยแม่มันถิ่มพี่น้องค่ะ ชีวิตก็คือกันคันยายลินบ่สามารถที่สิ manage ชีวิตเจ้าของได้ เอาแต่มันที่เป็นไป เออลางเที่ยน่ะ อ่ากฎเข้ม เข้มแข็งหลายเจ้าของก็สิตาย พี่น้องค่ะ บางครั้งก็ปล่อย ปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีชีวิตคือกันพี่น้อง เออพี่ลินก็เว้ากับเรานะเอ้าโอเค เพิ่นเว้ามาซ้ำนี่ เพิ่นเว้ามาซ้ำนี่ยายลินก็ต้องพึ่งสังวรไว้แล้วว่ายายลินสิมีโอกาสอยู่บ้านหลังนี้ได้แค่ปีหน้าเท่านั้นพี่น้องจ๋าในเมื่อเพิ่นก็บอกแล้วว่า ถึงแม้นว่าผมบ่อยากขึ้นค่าเช่าผมก็ต้องขึ้นบ้านหลังนี้ ผมก็ต้องเอาไปเข้าธนาคารเพื่อเอาเงินออกมาหมุนธุรกิจอย่างอื่นสองเอเจนซี่ organize ให้ผมหมดซุอย่างเออผมก็ต้องไปตามนั้น เพราะมันเป็นกฎระบบระเบียบอยู่นี่อ่าผมก็ต้องขึ้นคือเก่านั่นล่ะมิสซิสแตมแล้วว่า ในมุมมองของยายลินในการพูดคุยกับเจ้าของบ้านเนี่ย ถือว่าผู้ชายคนนี้โอเคมากๆนะคะ เป็นคนที่โอเคมากๆอ่าเพิ่นกับบ่แม่นคนที่สิเว้าตัดน้ำอกน้ำใจคนดอกแต่เพิ่นก็เว้าด้วยเหตุและผลชี้แจงให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็เลยอันบอกแล้วว่าขอบคุณเด้อที่ที่ที่แวะเข้ามามื้อนี้มาเบิ่งมาหยังให้ ส่วนเจ้าสิซ่อมมื้อใดนั่นก็เรื่องของเจ้ากับช่างเถาะแต่ว่าฉันแค่อยากรู้ว่า เออ เงินที่ฉันจ่ายค่าเช่าไปหลายๆในแต่ละปีนี่ เออสิให้ฉันอยู่บ้านห่างๆจังซี่บ่เออ ฉันก็บ่ happy ปานใดแต่ว่าเมื่อใดเมื่อหนึ่งฉันย้ายออก คุณก็ไปตามระบบของคุณอยู่แล้ว อันนี้ฉันเข้าใจบัดนี้เราก็ว่าไสละอันเตาอบไม่ cooker ไม่ซื้อนั่นซั่นยายลินก็พาเรามาในครัว ซึ่งฝรั่งนี่ถ้าเฮาบ่พาเพิ่นเบิ่งอีหยังเพิ่นก็สิบ่เบิ่งเพิ่นสิบ่ถามเฮาเด้พี่น้องเว้นแต่เฮาสิ mention ขึ้นเอ่ยขึ้นมานะคะ เราบอกว่าได้เตาได้เตาใหม่ happy บ่ฉันก็ happy อยู่เขาเอ่อ happy อยู่ฉันเข้าใจระบบนี้อยู่เอออ่าคุณเจมส์นี่เจ้าของบ้านนี่เราอายุ หกสิบสอง นะคะ พี่น้องอายุ หกสิบสอง แต่เขาเป็นฝรั่งที่ดูแลตัวเองได้ดีมากมากมากที่สุดเท่าที่ยายลินรู้จักเคยเห็นมานะคะเท่าที่ยายลินเคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษเราเห็นมาเนี่ยผู้ชายอายุ หกสิบสอง แต่ทำไมดูรูปร่างหุ่นหน้าตาเหมือนคน สี่สิบ เพิ่นดูแลเจ้าของดีแล้ว เพิ่นหน้าตายังอ่อนๆอยู่พี่น้องกับคนอายุ หกสิบสอง นะคะ เพิ่นก็เป็น millionaire ในโซนกอสปอร์ตที่ยายลินอยู่นี่แหละเราก็มีบ้านให้เช่าทั่วในกอสปอร์ตบ้านหลังบ้านของเราอยู่บ่ไกลจากบ้านยายลินอยู่นะคะ หลังทอพระราชวังนี่พี่น้องค่ะกะจักว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นจังค่อยรวยเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่ายายลินก็คงจะมีโอกาสอยู่บ้านหลังนี้ได้บ่เกินปีสิมานี่ดอกพี่น้องจ๋าหรือว่าบ่เกินปีนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ นับจากนี้ไปสองคนแม่ลูกสิเป็นไปจังใด กะโปรดติดตามชีวิตของยายลินกับลูกน้อย ว่าสิไปจังใดจังสิรอดนะคะ กราบขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงกายแรงใจ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจากหัวใจยายลินนะคะ จังใดก็ให้พี่ให้น้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ะสวัสดีค่ะ